ครับเดี๋ยวนี้มาตีปลาช่อนนะครับ หมายให้เป็นของเล็กๆข้างหนานี่ นี่นะ นี่ เด็กแว้น ครับหมายค่อนข้างจะรกนะครับ ผมจะ ใช้กบหยดน้ำ หมายนี้ ลากมาช้าๆเลยนะครับ หรือว่าช้าๆก็ได้หยุดช้ามั่งหยุดบ้างเงี้ย เพราะว่าหมายมันจะรกมาก โดนครับ โดนแล้ว โอ้โหผักเยอะ ว้า ตัวอยู่ราว3 ขีด 4 ขีดนะครับ นี่ครับ กัดกบจมน้ำครับกระหมายลกๆ กัดเข้าเต็มมุมปากเลยนะ ครับในตัวที่3แล้ว ครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จก็ เดี๋ยวปล่อยมันกลับ สู่ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เสร็จภารกิจ